วิธีเดินน้ำยาหน้าเลนส์แบบไม่เต็มไม่เต็มแผ่นนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีกันนะครับ นี่ฝาเลนส์แบบนี้นะครับ ก็เจีย ด้านข้างก่อนนะครับ ลอกกระดาษออกแล้วก็ลอกกระดาษ ที่ตัวองค์พระนะครับ เป่าฝุ่นแล้วเราก็เอาประกบไปเลยนะครับ ประกบไปเราก็จะเห็นนะครับที่เราเจียไว้มันจะเห็น แล้วก็วางให้ได้นะครับ ดูแบ่งให้ได้มันจะเห็นละ แกนใน จางๆนะครับ บางคนก็เอาไปถ้าไปปัดเงาก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าผม ไม่ได้ปัดผมขี้เกียจเช็ด ส่วนตัวผมจะไม่ลองใบมีดเลยนะครับเพราะว่า ผมเข้าแกนเย็นนะครับ ผมเข้าแกน จับพระกับแผ่นสีขาวก่อนแล้วก็เอาแผ่นสีน้ำตาลมาประกบ มาเดินน้ำยาประกบมันจะเรียบนะครับ ผมจะปล่อยน้ำยาไปอย่างนี้เลย เนี่ยเราจะเห็นมันวิ่งไป นี่นะครับมันเต็มนะครับเพราะด้านหลังเรายังไม่ได้เดินนะครับ มันมีอากาศเดินออกข้างหลังได้เนี่ยเต็มแล้วนะครับ ปล่อยไปแค่นี้เองแล้วเราก็ใช้นิ้ว นิ้วกดไว้นะครับ กดเบาๆไล่น้ำหนักไปนะครับ ไม่หนีบเลยนะครับถ้าหนีบเลยแต่มันจะปิ้น โอเคเวลาเราจะหนีบเราก็หาแผ่นอะไรนะครับมาวางข้างล่าง เพื่อให้เพื่อเวลาหนีบตัวหนีบจะได้ไม่โดนพระนะครับเนี่ย วางไว้อย่างนี้ แล้วก็เริ่มจากตัวหนีบอ่อนๆก่อนครับ หนีบกลางไว้ก่อนเลย ค่อยๆไล่น้ำหนักตัวหนีบนะครับ เนี่ย หนีบไปอย่างนี้ก่อนแล้วก็รอให้น้ำยามันเซ็ตตัวก่อนแล้วก็ค่อยหนีบ อีกทีนะครับ หนีบไปตัวเดียวก่อนนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเต็มหรือเปล่าเนี่ยอยากรู้เราก็เอาน้ำยา ถ้าปัดเงามันก็จะเห็นนะครับแต่นี่ไม่ได้ปัดเงาเลยเห็นไหม ถ้าอย่างนี้มันเต็มนะครับ เนี่ย ไม่มีฟองนะครับเพราะว่าเราเหลือไว้ไม่มาก ประมาณสองมิลนะครับผมเหลือไว้สองมิลโดยรอบ พอน้ำยาเซ็ตตัวปุ๊บเราก็ค่อยๆ เพิ่มตัวนี้ไปนะครับจากตัวเดียว เพิ่มมาเพิ่มมาเป็นสามตัวนะครับ เหมือนเพิ่มแรงบีบไปนะครับ นี่ เนี่ยเราหาอะไรมาวางด้านหลังอะเวลาเราหนีบมันก็จะไม่โดนผ้าแล้วครับ